ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ
แล้วก็ถ้าอยากพักผ่อนบรรยากาศนั่งริมชายหาดสบายๆชิลๆส่วนตัวนะครับขอเชิญที่ไทยไฟท์โฮเทลที่หาดละไมเกาะสมุยเป็นโรงแรมที่ตกแต่งภายในด้วยธีม muaythai ด้วยความคิดสร้างสรรค์การันตีด้วยรางวัลครับ ก็คือรางวัลของ Creative Business Award ในปี 2023 ในสาขา Value Creation จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ รวมถึงมีการบริการทั้งยิมออกกำลังกายแบบ muaythai หรือว่ามาแช่น้ำว่านเพื่อบำรุงผิวพรรณและคลายความเมื่อยล้ากับการนวดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มาริมรสอาหารไทยดั้งเดิมแล้วก็อาหารทะเลสดๆท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมรายละเอียดสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ www.thaifighthotel.com หรือว่าไปที่ Thai Fight Hotel Facebook Fanpage ครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
เป็นคนที่รำไล่ไหว้ครูมวยนี่สวยงามนะครับเพชรเอกครับ แล้วก็จอมห้าวจากเมืองโอ่งรายนี่เตะแรงด้วยครับอาวุธบนเวทีครับ แน่นอนละครับ ต่างชาติที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนรู้เรื่องของ muaythai นี่ เขาก็พยายามจะซึมซับไปหมดครับทั้งอาวุธ muaythai รวมไปถึงทั้งศาสตร์และศิลป์ของการ รำไล่ไหว้ครู muaythai ครับ โดยเฉพาะเราเองก็เป็นหนึ่งเดียวตอนนี้นะครับที่ สืบทอดสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยอย่าง muaythai คาดเชือกครับ นี่เป็นคู่ที่ 5 นะครับในรูปแบบของซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือก 70 กิโลกรัม ไทยไฟท์ลีก week ที่ 91 ครับ เป็นการยกทีมระหว่างไทยกับโมร็อกโก
นี่ครับถือว่าเราเปิดโอกาสให้นักมวยของเราในไหว้ครูเต็มที่เลยนะครับ เพชรเอกก็เป็นคนที่ไหว้ครูสวยงามครับอ่ะ แหม จัดเต็มให้เลยครับ เรียกว่าเป็นการตัดไม้ข่มนามไปในตัวด้วยครับนี่ฮะหอกนี่แกขว้างทิ้งเลยครับ <laughs> เอาเรื่องครับเอาเรื่องเพราะวันนี้นี่ก็คือในนามทีมโมร็อกโกนะครับคือเราจะเห็นถึง passion ของนักมวยหลายๆคนครับ ครับหักแล้วโยนทิ้งครับ เดี๋ยวดูช็อตสุดท้ายนะ
พระรามแผงสอนโดนหักทิ้งแต่นี่ครับช็อตสุดท้ายครับ ชักดาบมาฟันแกยังหลบได้ครับ <laughs> ร้ายกาจเหลือเกินครับ ทาริกเอลกาน่า
เดี๋ยวดูการเทียบสัดส่วนนะครับทาริกนี่สูงยาวมากครับดูครับโอ้โห ก็189กับ177นะครับ
ปกติแล้วเพชรเอกชกกับใครไม่ค่อยเสียเปรียบรูปร่างเนาะ
นะก็จะเป็นนักมวยที่รูปร่างดีนะครับ
แต่วันนี้เตี้ยวเขาครับ
นะแล้วก็จากราชบุรีนี่ก็มีดร.สุภชัยครัวรือชานะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาบินนะก็ เรือนจำกลางเขาบินเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะ
ครับผม
ก็มาถอดมงคลให้เด็กบ้านเดียวกัน
อย่างเพชรเอก พชรยิมนะครับ
ครับ
ส่วนนักสู้นักชกจากเรือนจำกลางเขาบินนี่วันนี้มาสองท่านนะ
ครับ
ท่านแรกอย่างพี่สิงห์สมุทรนี่เข้าวินไปแล้ว
ครับ
นะครับส่วนท่านต่อไปอีกท่านหนึ่งก็คือพี่เผด็จศึก สอบ้านอินทรีลูกพยม muaythai ยิมนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเวทีนี้เป็นเวทีแห่งการให้โอกาสครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูว่าสูงสูงยาวๆเนี่ยหล่นลงมาจะเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่าจะเป็นทาริกครับที่ ใช้ความยาวนี่แหละครับ ดักห้าวทางด้านเพชรเอกครับเอาละครับ คือก็ต้องทำแต้มขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันครับ ตอนนี้นี่แต้มรวมคือ4คู่ผ่านไปไทยชนะ3โมร็อกโกชนะ1นะฮะ ถ้าทาริกชนะได้นี่ก็จะไล่ขึ้นมาเหลือแค่1แต้มเท่านั้นนะครับ1คู่เท่านั้น เพชรเอก หลังๆก็ใช้บริการอิหร่านมาครับก่อนหน้านี้ก็มวยรอบปุ๋ยม้าบินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต่อยนี่ครับแหมลีลามาแล้วครับ แหมอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวเชื้อเชิญเนี่ยระวังขาเดี้ยงนะ
เชิญแบบนี้นี่ <laughs> แหมคู่ก่อนหน้านี้นี่โดนไปหลายต่อหลายคนแล้วครับ อ้าวขวาครับแหมหวดมายาวเลยครับ หลุดไปครับ ฉวัดเฉวียนไปครับ คนมีของเขาไม่ให้ร้องทักครับแหมนี่สลับกาดครับนี่สลับกาดแต่เพชรเอกบอกไม่งงครับ เกี่ยวไว้ก่อนครับ พยายามมาใส่ลูกฉาบฉวยแล้วครับเตะแล้วฉากเตะแล้วถอยครับเพราะว่าแหมไปปะทะซึ่งหน้าไม่ได้เขายาวเหลือเกิน
โอ้โหนี่ฮะยกก้านคอเลยนะครับ เพชรเอกนี่มือห้ามตกเลยครับการห้ามหล่นเป็นอันขาด โอ้ถ้าไล่มานี่กดดันอีก2คนที่เหลือเลยนะครับเอาครับหมัดอุ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วมี ถอยไป footwork เหมือนกันครับทาริก เดินต่อครับเพชรเอกค่อยๆคืบคลานเข้ามา ต้องกดดันเข้าไปบ้างครับ เนี่ยโอ้โหดูเขาสู้ด้วย passion ทุกคนเลยนะครับ พอแพ้ก็แบบเศร้ามาก พอชนะก็ดีใจสุดๆนะครับ ขยับเข้าไปครับเพชรเอก ทาริกเองก็นี่ฮะยาวๆก็แย็บค้ำไปก่อน
ก็เป็นในรูปแบบของยกทีมนี่แหมศักดิ์ศรีค้ำคอครับ ก็เลยเข้มข้นครับ 1-2 ครับหมัดของเพชรเอก เกมค่อนข้างที่จะกดดันนิดนึงนะครับขวาเตะเจาะล่างเพชรเอก เตะไปต่อยไปก็ต้องระวังไปด้วยเพราะว่าเนี่ยครับช่วงเข้ายาวครับพลาดไม่ได้หลุดไม่ได้เผลอไม่ได้หลวมไม่ได้ นี่ครับขวาเตะเจาะไปครับพยายามตัดเวทีแล้วครับหมัด 1-2 เตะขวาของเพชรเอก
เอาละครับ ชุดใหญ่ๆคำโตๆครับ ทาริก ปลายยก สเต็ปยังได้อยู่ครับความไว เพชรเอกก็เลือกเน้นๆเลยนะครับ ขยับเดินเนี่ยเอาแล้วครับหลังเริ่มจะติดเชือก เดี๋ยวดูว่าจะแก้ยังไงครับนี่ ทำเป็นเหมือนจะยัดหมัดหลังแล้วแข้งนี่ครับโอ้โหเข้าลำตัวครับ เอาละครับแหมต่อยแหมยาวแต่ว่าวัดระยะยังไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับทาริก หมดยกหนึ่งครับ เอาละครับมาดูไฮไลท์กันครับ ไทยปะทะโมร็อกโกในคู่ที่5ครับจังหวะหวดขึ้นบนนะครับของ ทาริกเอลกาน่าครับ ดีว่ายกกาดไว้ทันนะครับจังหวะโต้คืนครับของเพชรเอก 1-2 นี่ลอดกาดเข้าไปเลยนะครับ หมัดขวาแล้วแข้งนี่ครับเตะเข้าท่อนแขน ทาริกก็หมัดก็ยาวดีเหลือเกินครับแล้วดอกนี้ครับโอ้โห เข้าข้อดีเหลือเกินนะครับเต็มแข้งเลยครับ เชื่อว่ายก2นี่ เพชรเอกก็ไม่น่าจะถอยให้แล้วล่ะครับ ยกแรกนี่ดูเหมือนว่าจะ รอจังหวะนิดนึงนะครับ ส่วนทาริกเองก็ยังวัดระยะไม่ค่อยถูกเหมือนกัน จังๆเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นนะครับเอาละครับยก2ขยับเดินเลยครับเพชรเอก อาวุธยาวๆเนี่ยถือว่าก่อกวนได้ดีนะครับในวงนอกครับเอาครับแม่ เริ่มแล้วเอาแล้วครับเกมเริ่มเปิด แม่แบบนี้นี่เดี๋ยวดูครับใครหล่นใครจะนับใครจะน็อก
โอ้เมื่อสักครู่เขามีศอกมาด้วยครับแล้วขวายาวๆครับ เพชรเอกต้องอาศัยลูกหนักๆแล้วนี่ครับเจาะไปเลย มีจังหวะเจาะขาเจาะขาเจาะช่วงล่างครับยางแตกไม่แตกครับโดนเจาะแบบนี้ครับ แต่เพชรเอกก็หมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วแหละ ว่ากะเจาะแรงๆเจาะช่วงล่างให้ โหลดเตี้ยมาเท่ากันครับหมัดขวาของเพชรเอก แข้งขวาเตะเจาะล่างครับ เริ่มจะเน้นแล้วนะครับยกนี้ของเพชรเอกครับ เริ่มจะเน้นมากขึ้นครับ ทีบเราไว้ก่อนครับ
โอ้โห เข้ามาก็โดนแข้งอีกครับไปดูว่าจังหวะทาริกเดินเนี่ยจะอันตรายขนาดไหน นี่ฮะยังชิงจังหวะแม่เตะไม่ได้ครับยัง footwork ไว้ 1-2 ต่อยแล้วฉากออกเลยนะครับทาริก เป็นมวยที่สปริงข้อเท้าดีครับแม่ดูโมร็อกโกชุดนี้นี่ คือสเต็ปเท้าดีทุกคนเลยนะครับ ต่อยหมัด 1-2 นี่ก็แม่ยังไม่โดนครับ มาอีกครับเอาใกล้ๆเอา พยายามจะง้างให้ยาวขึ้นเลยครับหมัด เพชรเอกก็ไม่ได้เดินเต็มที่นะครับยกนี้รอหวดเน้นๆครับมาแล้วครับมาแล้วครับแม่หมัดได้ฉวัดเฉวียนครับแข้งขวาที่สวย
เพชรเอกขยับเข้าหาครับทาริกต่อยหมัดขวามา หมัด 1-2 มา เพชรเอกนี่ครับโอ้แหมพอต่อยท้องแกเปิดการท้าทายบอกต่อยมันเลยครับ แรงกว่านี้มีอีกไหมเอาละครับเพชรเอกจัดให้ที
เอาละครับ เชื่อว่าแฟนๆก็อยากเห็นนะครับที่รับชมอยู่ตรงนี้ครับทางหน้าจอช่อง 8 และทางออนไลน์ครับของไทยไฟท์ เดินต่อครับ เพชรเอกคำโตๆคำใหญ่ๆมีครับแต่ว่าทาริกนี่เป็นมวยที่วัดระยะออกอาวุธไม่ค่อยดีนะครับ คือต่อยก็ไม่ค่อยโดนเตะก็ยังพลาดเป้าครับแหมขณะที่ว่าแกนี่ยาวดีนะฮะเอาละครับเริ่มจะเข้าบ้างเหมือนกันนี่ฮะ คือพอต่อยแล้วก็แกก็เด้งออกไปครับดูครับแหม เกือบตกเวทีครับเด้งขึ้นมาใหม่ ทาริกเดินบ้างเดินบ้างเอาครับอัปเปอร์คัตซ้าย โอ้จัดระเบียบร่างกายดีครับแต่ว่ายังไม่โดนเต็มๆ เดินเดินเข้ามาเอาเพชรเอกโอ้ยจิ้มหมัดครับแหมไม่เป็นไรครับเบ่งพลังสู้
<laughs> แม่พอโดนหมัดแก ตะโกนใส่เลยครับวากใส่เลยครับหมดยก2
มาดูภาพช้ากันครับ แต่ว่าไฮไลท์สวยๆครับ ก็ยังเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพชรเอกก็ไม่กล้าจะผีผามเดินครับ จังหวะฮุกซ้ายเปิดทางแล้วขวานี่ก็ยังไม่โดน ทาริกเองก็ใหญ่ครับแหมแข้งนี้สวยครับ ตัดลำตัวได้ดีครับช็อตนี้แล้วก็เบ่งพลังครับ 1-2 ครับแหมหมัดแรกโดนอีก ดูฮะ โอ้แกเบ่งพลังสู้ครับ นี่กองเชียร์ก็ยังให้กำลังใจกันตลอดนะครับทางฝั่งของทีมโมร็อกโกครับ แต่ว่ากองเชียร์ชาวไทยของเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับทั้งในสนามแล้วก็หน้าจอครับวันนี้ รอเชียร์เพชรเอกครับเดี๋ยวดูยก3นี่จะเดินบู๊ได้หรือยังครับ หรือว่าจะยังคงเป็นเกมที่ชิงจังหวะกันก็เดี๋ยวติดตามนะครับเพราะว่า ถึงตรงนี้นี่ก็ยังเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับในยกที่3นี่ครับค่อยๆเดินมาเหมือนเดิมครับ ยกสุดท้าย เสมอก็มียกพิเศษนะครับ มาครับ ง้างแล้วง้างขู่ครับเอาครับแม่หมัดได้ ปลายยกนี่ปลายยกท้าทายใช่ไหมโดนแข้งอีกที
โอ้โหกลายเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษเลยนะครับจังหวะโฉบมาต่อยมาเตะของเพชรเอกครับ แข้งซ้ายมาครับ ทาริก หมัดขวาเพชรเอก เขาก็หมัด 1-2 ทิ้งบอมคืนมาครับ ขยับเข้าไปครับเพชรเอกค่อยๆสืบครับ ก็อึดอัดนิดนึงนะครับเกมของเพชรเอกครับเพราะว่าเขามีช่วงยาวครับหมัด 1-2 มา เตะไม่เตะครับกระโดดเตะเลยครับเพชรเอกครับ ต้องอาศัยลูกโฉบแบบนี้ครับเตะเจาะล่างไปครับเพชรเอก อ้าวเขามีหมัด 1-2 ทุบมาเราเตะเจาะล่างคืน
เอาละครับเริ่มเดือดครับโดนขาโอ้เจ็บหรือเปล่าครับ เอาละครับยาวๆแบบนี้เอาละครับ ท้าทายใช่ไหมท้าทายดีนักเอาละครับโอ้ลูดเลยครับแม่ทาลิก โอ้ยังลีลาสวยงามอยู่ดีๆครับ ชุดเดียวครับโอ้พับไปเลยครับ เปิดเหตุเกิดที่ขาโอ้ไม่ไหวครับทาริกเอลกาน่าครับ โอ้อุตส่าห์ ทนมาได้ตั้ง2ยกนะครับ สุดท้ายนี่เจอเพชรเอกหวดเข้าไปครับโอ้ปิดจ็อบเลยครับ
ล้มยักษ์เลยครับ เตะขาแรงมากครับแต่ว่าอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติแล้วนะครับ ถุงมือนี่สีชมพูเลยครับทองเส้นใหญ่ครับ เนี่ยครับ มาจบยกที่3มาครับ จังหวะเจาะขาครับ ลูกนี้เตะแรงๆมาครับ ลูกหัวแข้งของเพชรเอกครับ กระโดดเตะเข้าใส่เลยนะครับ คือเขายาวกว่าต้องอาศัยการจู่โจมแบบนั้นนะครับ นี่ครับแข้งขวาครับเพชรเอกครับ เป็นมวยที่เตะแรงอยู่แล้วครับ แต่วันนี้เจอยักษ์ก็ล้มยากหน่อยครับแต่นี่ครับ ไปเจอช่องเจอบ่อตอนลูกเจาะล่างอะครับเห็นอาการแล้วย้ำเลยนะครับ เหมือนฉลามได้กลิ่นคลาวเลือดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต่อยหมัดรัวไปอีกชุดหนึ่งครับ ชุดปิดท้ายเลยครับ เพชรเอกรับจบเองครับ โดนขาแล้วสะดุ้งแล้วพอโดนหมัดอีกทีก็ไม่ไหวเลยครับ จังหวะของทาริกครับ โดนเข้าไปปิดจ็อบในยกที่3ครับ ชุดนี้สวยเลยครับ แล้วพยายามจะลุกขึ้นมาสู้แต่ว่าขานี่มันเปลี้ยไปหมดแล้วครับโค้ชจิ๊บเชิญครับ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ The winner by technical knockout, black corner เพชรเอก from จังหวัดราชบุรี